เพื่อนๆวันนี้เราจะมากิน คุกกี้ที่สตาร์บัคกันนะครับ
คุกกี้รูปอะไรครับ
ลูกฟักทองครับ
อ๋อ โอเคครับ
ว้าวคืออะไรอะลูก
มันคืออะไรครับ
เค้กครับ
มาการองใช่ไหมคะ
คือ มาการอง
วันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันเกิดครับ
<laughs> มาเดี๋ยวมามาทำให้
ครับ เป็นวันเกิดครับ
มันเกิดอะไรครับเกิดอยากกิน
แกะยังไงอะลูก
วันเกิดป๊าป๊าเขาวันนี้
อ๋อเหรอครับ มันเกิดปลาให้แค่นี้เหรอ
ชิ้นเล็กเลยเหรอ
เฮ้ยก็ถือว่าเป็นเค้กครับ
ถือเป็นเค้กเหมือนกัน มันคืออะไรครับเอาลูกบอกเพื่อนๆสิ ว่า
เดี๋ยวนะ
คือมากระลองครับ
มันคืออะไร มาการองรูปอะไรครับ
อืดระวัง อืดนี่ครับเดี๋ยวเป่ายิงฉุบจะกินตรงไหน
โอ้โห
ไม่ใช่ป๊าป๊าไปแฮแฮปเป็นงานป๊าป๊าครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกครั้งหนึ่งครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ชูใครคะ
ถูกใครครับ
ตัวป๊าป๊า
อ๋อโอเคครับ
ขอให้ป๊าป๊าเป็นไง
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้
อะไรอีกครับ ขอให้มีลูกที่เป็นยังไง
น่ารักนะครับ
ที่น่ารักนะคะ
เอายังไม่เป่าเลยเป่าเค้กก่อน โอเคเป่าแล้วครับ
แล้วก็เออพวกอังสุกกัน
เอามา ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชุบ
คิดดีได้ตรงไหน
ได้ตรงไหนโอ้โห เอางั้นเลยเหรอครับ โอ้
อืม
มันเป็นอะไรหรอเป็น
อืม
เดี๋ยวนะ แล้วมันเกิดป๊าป๊าแล้วทำไม Kiddee ได้กินเค้กอ่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊ากินตรงนี้มั้ยครับ
โอ้ป๊าป๊าไม่กินโอ้ป๊าป๊ากินข้าวอิ่มแล้วป๊าให้ยกให้ Kiddee เลย เนาะ
อ๋อพี่นี่ก็กินแค่นั้นแหละครับ <laughs> ใช่ไหม อร่อยไหมลูก
มากระลองเหรอ
มาการองกินไหมอ่ะมาม่าเอาให้มาการอง
กินได้กินได้มันหวานหวาน
มาการองฝั่งนี้ก็อร่อย
หวานหวานครับ
ฝั่งนี้
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นรสส้ม
อ่ะลองชิมรสส้ม เป็นไง
ไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมอ๋อมีรสส้มกับอีกด้านนึงเป็นรสอะไรอ่ะ
รสชอบอีกครับ
เป็นรสส้มอีกเหรอคะ ระวังค่ะน้ำมันน้ำมันเยอะ
คุณผู้น้ำเหรอ
แก้วมันบาง อืมอ่ะ ผสม อืมอร่อยนี่ เอ้ยเป็นช็อกโกแลตน่าอร่อยอยู่นะ
ทำไม บางคนไม่อยากได้ฮาโลวีนครับบางคน
เพราะกลัวกินแล้วเป็นผีไง
ก็อะไรครับ
ก็เลยไม่ไม่อยากจะซื้อว่าซื้อเค้กเค้กธรรมดา
ไม่ใช่มาก็ลองใช่ไหม มามาฟังไม่ใช่มามา
อย่างยิง
ใครจะได้กินตัวสุดท้าย
อ่ายางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงยาวปากกระเป๋า อืมชุบ
โอ้ย
อ่าโอ้คิดดีชนะเลย
เอาสีอะไร
เอาสีส้ม
ผสมเถอะเนาะตักมาละ โอเค มันผสมได้อย่างเดียวแล้วลูกตอนเนี้ยเพราะว่าเนื้อมันรวมกันไปหมด
ดูสิว่ามัน น่าอร่อยจังเลย
อันนี้
โอ้ตักกินเองเลยเหรอ นั่นคืออะไรแพรแพรทักทายเหรอ แพรทักทายเหรอ
ว่าไงครับ
เดี๋ยวดูสิอ้าปาก
อาปากยิงฟัน
อ้าปากยิงฟันกัน
ยิงฟันเอาขอดูหน่อยนะหล่อๆเป็นยังไงเร็วๆ
ขอดูหน่อย ยิงฟันหน่อยแล้วยิงฟันหน่อย
เร็วๆยิงฟัน อาปากเดี๋ยวนี้
ประกบไม่ได้ไงกูคลิกมา
ไม่ต้องคุกกิ๊กหรอกมาแค่จะให้ช็อกโกแลตมันหลุดออก
กูคลิกแล้ว
อ่ะฟันสะอาดยังให้ป๊าป๊าดูโอเคเยี่ยม
แล้ว
โอ้โหสะอาดมากเลย โอเคกินต่อ
ไหนลองไหนลองดูสิ
ปึ๊บ
ไม่ใช่
สะอาดแล้ว
สะอาดยัง สะอาดแล้ว
มันไม่สีขาวเออ
สีขาวแล้วสิครับ
กล้วยเขาทำสีขาวเหมือนเดิม
อ่าเพราะว่าคิดที่คุกกิ๊กคุกกิ๊กน้ำแล้วไง
อ่ะคำสุดท้ายแล้วไหม
ให้ป๊าป๊ากินบ้างเถอะ
จะ แบ่งครึ่ง
มีการแบ่งครึ่งเหรอ โอ้โหใจดีจังเลย โอ้โหใจดีจัง
อ่าแล้วใครเอาครึ่งไหน
คิดเอาครึ่งนี้เบาๆครึ่งนี้
เลออ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะฝากเอาครึ่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ
อ่ะไปยิงฟันเลย ทันทีที่กินเสร็จ
อื
นิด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 เดียวนิดเดียว
ม
ก็โอเคใช่ไหมคะ
ต้องกินน้ำเปล่า
อ่ากินน้ำเปล่าให้เรียบร้อย
รอรอ
อืม
ลืม กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Kiddee อี พี อี พี หก
อืม
บ๊ายบาย
อ๋องั้นงั้นไปเดินเล่นก่อน
ไปเดินเล่นไกลไม่ห่วง ดูแคปอยู่แถวนี้ได้ไหม เข้าตรงข้างหน้านี้ป่ะ
โอเค
เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่